ขั้นตอนแรกเราต้องหา พจน์ที่ห้าก่อนนะครับ เนี่ยพจน์นี้ครับคือพจน์ที่ห้า เราจะหาจากเนี่ย มันเป็นหนึ่งมาสี่มันคือสามนะครับสี่มาเก้ามันก็คือห้า เก้ามาหกก็คือเจ็ด สิบหกมานี่มันก็ต้องเป็นเก้าครับเก้าเอาแล้วเรามาหาว่า เอาสิบหก บวก เก้านะครับ ส่วน จะได้เป็นยี่สิบห้าครับ เราได้แล้วเราก็มาเติมลงในนี้ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า เราก็เอาเลขทั้งห้าจำนวนมาบวกกันเลยนะครับยี่สิบห้า บวกสิบหก ผมเอารวมกันเลยเป็นจะเป็นสิบสี่นะครับเก้าบวกสี่บวกหนึ่งก็เป็นสิบสี่ครับ บวกกันลงมาก็จะได้เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งก็จะเป็นห้าสิบห้านะครับ ผมลืมเขียนคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเนี่ยเขียนเสร็จแล้ว คำตอบมันก็จะเป็นข้อคอควายนะครับ